สายดันทั้งหลายครับ ผมมาแนะนำแอปนะครับ ช่วย ให้ท่านไม่โดนออเดอร์ผีนะครับ แขวนหลวงพ่อแพนด้ากับหลวงพ่อ สมรากตุยก็ไม่ยอมมาสักทีนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับโหลดมาเสร็จแล้วครับ กดเริ่มต้นใช้งานเลยครับ ถ้าต้องการเร็วต้องการเร็วนะครับ สั่งไปที่ สองร้อย ครับ เร็วแน่นอนเสร็จสิ้นครับ กดเริ่มต้นครับผม รับทราบครับ ไปที่แอปครับ ก็กดจุดจุดจุดกดจุดนะครับ ตรงข้างๆเพจครับ แล้วก็ ลากลงมาอย่างนี้ครับ ผมจะไว้ข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอ่ารูดลงออโต้นะครับ ก็ถ้าไม่อยากให้เห็นก็กดปิดลูกตาครับ กด เพย์ได้เลยครับ ครับ อันนี้คือเวลาที่ตั้งค่านะครับ สมมุติอีก แปด ชั่วโมงเราจะทำงานก็สามารถตั้งค่าไว้ได้ นะครับ อีก สองวิจะทำงานเงี้ย เดี๋ยวมันจะนับถอยหลังจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มนะกดปุ๊บ อ่ะสองหนึ่งศูนย์มาแล้วครับ ครับรูดเนี่ยอ่ะยิกครับผม รับรองได้ครับ ออเดอร์ผี โอกาสออเดอร์ผียากมากครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันครับ พี่ๆทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขกับการทำงานครับ